แรกๆก็คิดคือกันพี่น้องว่าหมากทุเรียนมันปลูกยาก แต่ได้เรียนรู้ศึกษาอย่างต่อเนื่อง หมากทุเรียนบ่ได้ยากอย่างที่คิดพี่น้อง ฤดูฝนถ้าฝนตกหลาย เฮาก็เอาฮากมัน ไม้ที่มันถมทับถมอยู่ในฮากออกไปพี่น้อง แล้วช่วงนี้ฤดูฝนก็ปล่อยให้น้ำฝนตกลงมา เฮาก็บ่ต้องเอาหยังไปคลุมฮากมันหรือว่าคลุมให้ดินมันชุ่มเนาะพี่น้อง เพราะมันชุ่มน้ำฝนอยู่แล้ว ฝนตกหลายก็บ่ดี แต่ตกปล่อยๆส่ำนี้ก็พอดีพอดีกับต้นหมากทุเรียนพี่น้อง ถ้าตกหลายปัญหาต้นหมากทุเรียนก็คือฮากเน่าพี่น้อง ฮากเน่า ฮากเน่าแหละใบมันจะร่วง ใบมันจะหล่นลงไป แล้วมันก็จะค่อยๆเหลืองตายไปพี่น้อง แต่หมากทุเรียนนะ ถ้าเฮาเข้าใจแล้ว ค่อยๆศึกษาไปเนาะ ฝนตกส่ำนี้จะพอดีพอดีกับต้นหมากทุเรียนพี่น้อง ปล่อยๆ ฝนหลายตายซ้ำหมากทุเรียน